ขอตรวจสอบก่อนนะคะ
ขอความกรุณานะคะ ขอให้เอาคนดีเข้าในวัดนะคะเจ้าอาวาส
ฝากให้ท่านไปตรวจสอบนิดหนึ่ง
ขอบคุณมากค่ะ
ท่านประธานเนี่ยให้นโยบาย
ขอให้เป็นคนดีหน่อย
ผมได้ไปตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเนี่ย ได้ข่าวว่าเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเนี่ยท่านสั่งให้ชะลอการแต่งตั้งแล้วจริงเท็จไม่รู้นะ
ผมเนี่ยไปหา
อ่าท่านสั่งให้ชะลอแล้วงั้นท่านสบายใจแต่ท่านต้องไปตรวจสอบเองด้วยนะถ้าเราจะตรวจสอบ
สอบแล้วก็ส่งข่าว มีเบอร์โทรมีอะไรไว้ในเอกสารไหมคะ
มีกับเลขา
ค่ะ
นี่อยู่ในเอกสารเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าจ้ะ
นะ
ก็ขอท่านช่วยหน่อยนะคะ
ค่ะค่ะ
ขอเอาคนดีเข้ามาดีกว่า
ลงเข่งรับรอง ลงเข่งรับรองผมจะท่าน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ยังไงก็
ถ้าได้ความยุติธรรม
ยังไงก็ขอความกรุณาท่านหน่อยนะคะ เอาคนดีเข้ามาเป็นเจ้าวาดนะคะ
ที่มาเนี่ย
อยากให้ได้เจ้าวาดดีๆค่ะเข้ามา
เป็นปัญ
นะครับเดี๋ยวตำรวจจะพาไปส่งความผู้แทนให้อ่า
แต่
พาไปเหมือนเดิมครับ
เออเดี๋ยวท่านสั่งให้ตำรวจ
ขอค้านเลย
พาไปส่งความผู้แทนครับ อ่า
งั้นต้องไปประชุมก่อน
รถหยุดยังไงวะ